สวัสดีค่ะ สองนำ channel นะคะ วันนี้ไม่ได้จะพาเพื่อนๆเข้าเมืองกรุงกันค่ะ วันนี้ไม่ได้จะมางานแต่งเพื่อนนะคะ นี่จัดขึ้นที่หอประชุมไปรษณีย์ไทยนะคะ ไม่ได้ก็มาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ มาถึงงานก็ นี่เลยค่ะ ต้องตรวจวัดอุณหภูมินะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไม่เคยฉีดวัคซีนนะคะ ก็ต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่เรายื่นเอกสารว่าเราได้รับวัคซีนนะคะ แล้วก็เขาจะติดสติกเกอร์ค่ะ
แล้วก็
ตรงนี้
อันนี้เข้ามาในงาน
ตรงนี้ก็มันจะมีรูปภาพกันด้วยนะคะ
มีรูปภาพด้วยเอาน้องพูดเลยค่ะ
รูปภาพ
รูปภาพงานแต่งนะแนน
ใช่
นี่นะคะ นี่เจ้าสาวเจ้าบ่าว นี่เจ้าสาวเพื่อนแม่เนตรนะคะ เจ้าสาวสวยมากเพื่อน
สวยมาก
สวยมากเลย
เรามาดูข้างใน ว่าในข้างในมีอะไรบ้าง
บรรยากาศหน้างานนะคะ นี่ถ่ายรูปถ่ายอะไรนะ สวยงามมากแล้วก็ เข้าไปด้านในนะคะ เป็นห้องสแตมทองนะ นี่เข้าไปเลยค่ะ
เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นจุดใส่ซองของชำร่วยนะคะ แล้วก็มีให้เขียนอวยพร มีรูปบ่าวสาวให้ชมนะคะ เนตรเข้ามาในงานเขาก็กำลังรดน้ำสังกันอยู่นะคะ ส่วนท่านนี้ก็คือคุณพ่อเจ้าสาวนะคะ
เราไปรดน้ำนะคะ
ส่วนเด็กคนนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าลูกใครนะ วิ่งทั้งงานเลยค่ะ ในส่วนของโต๊ะนะคะ หนึ่งโต๊ะก็จัดให้นั่งเจ็ดท่านนะคะ เว้นระยะห่าง แล้วก็แต่ละโต๊ะก็จะห่างๆกันนะคะ อาหารก็จะเป็นโต๊ะจีนนะคะ แต่ละท่านก็จะได้ช้อนใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ไว้ตักอาหารมาไว้ยังจานตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้ตะเกียบคีบเข้าปากอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนน้ำดื่มนะคะ ก็จะเป็นแก้วแบบนี้ ด้านบนนะคะ ก็จะซีลพลาสติกไว้ทุกแก้วนะคะ ส่วนน้องคนนี้ก็ยังเดินสำรวจงานตลอดเลยนะคะ
ก็จริงๆแล้วพี่เขาก็ไม่ได้เป็นสเปคอะค่ะแต่ว่า แต่ว่าเขามาก็คือเขาเป็นคนดีอะค่ะ
เป็นห่วงพวกเราแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพวกเราทั้งสองคนก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
วุ้นวุ้น ถ่ายถ่ายคลิปเลย
นี่นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้คู่บ่าวสาวที่กำลังจะแต่งงานนะคะ ทำตามมาตรการที่ภาครัฐกำหนดก็ จัดงานแต่งได้อย่าง ปลอดภัยนะคะ
มากนะเพื่อนนะเจ้าสาวค่ะเพื่อนแม่เนตรเอง โอเคนะคะวันนี้มางานแต่งเพื่อนนะคะ มาจากนคร โอเค ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
คลิปนี้ก็ลาไปด้วยภาพของสองแสบนะคะป่วนงานแต่งนะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ